วันนี้ก็มาคุยกันนะครับนะเน้นคุยกันเพราะว่าอัปเดต patch ล่าสุดมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็เรื่องปกติแหละเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วมันแจกเยอะนะครับแจกเยอะแจกหนักแจก อะไรก็ไม่รู้เศษจงเศษเจนนะตอนนี้ก็ยังมีบิงโกเหลืออยู่เนาะนะครับ อัปเดต patch รอบนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับมีแพ็กเกจเสียตังค์เข้ามาคือบัตรผู้กอบกู้นะครับนะซึ่งบัตรผู้กอบกู้เนี่ย599ใช่ไหม ใครพอมีทุนทรัพย์ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ใช้ได้ นะครับ เพราะว่าบัตรผู้กอบกู้เนี่ยมันได้ของเยอะนะโดยเฉพาะ599ใช่ป่ะเนี่ยผมเปิดหมดแล้วมันก็จะได้แบบตัวสหายบ้าง อะไรบ้างเนี่ยเยอะหลายอย่างครับแล้วก็เลือกอาวุธลองหายากได้ซึ่งบางอันอาจจะ บางคนอาจจะขาดบางอันเงี้ยครับ แล้วระหว่างวันเราทำ quest ก็จะได้กุญแจ วันนี้รอบนี้มีปีกด้วยผมว่าไม่บอกผู้ชายบอกผู้หญิงว่ะ <laughs> ปีกบนหัวมันจะกำหัวนิดนึงนะไม่เป็นไรนะ ก็ได้โนวาได้กุญแจอะไรประมาณนี้ครับแล้วหลักก็ได้ใช้หมดอะของได้ใช้หมดได้โอในเมเทโออีก40นะครับแล้วก็ได้กล่องเลือกอาวุธในตำนานนะครับซึ่งปกติกล่องพวกนี้ถ้าจะได้กล่องเลือกนะมันก็จะ899แต่ว่านั้นมันแบบ <coughs> มันไม่ต้องรอไงมันก็ได้เลยใช่ไหมแต่ว่าเราก็ได้กล่องนี้2อันแล้วก็ พอจบปุ๊บนะมันก็จะได้เป็นไข่อันเนี้ยนะครับ ที่แบบว่าเอาไว้ฟักเนาะมันก็จะมีโอกาสได้เศษสหายต่างๆที่เป็นสหายพิเศษแล้วก็เพิ่มอันนี้เข้ามานะครับเป็น เศษ เจนของตำนานแต่มันไม่ค่อยได้มันยากอะ ไอเศษเจนอาวุธปกติผมยังแบบ ได้ครั้งสองครั้งยังมั้งฟักเล่นซื้อมาทุกรอบนะครับเนาะก็มีบัตรคู่กับคู่เข้ามา แล้วก็มีชุดเวดดิ้งนะครับ เท่อยู่นะผู้ชายก็เท่อยู่นะครับ จะกลับหัวนิดนึง นะครับแล้วก็เป็นของเมเทลล่านะครับ ซึ่งเมเทลล่าเนี่ยอยากซื้อเพราะว่าชอบน้องนะชอบน้องมันนะแต่แบบอันนี้ผมขัดใจว่ะ <laughs> แต่ถ้าซื้อเป็นแพ็คก็ต้องซื้อเป็นแพ็คอะครับเพราะว่ามันถูกกว่าเยอะนะครับซื้อเป็นแพ็คถูกกว่าเยอะแล้วก็มีของไอนานะครับไอนานะครับน้องจูล่งของเรานะฮะ ซึ่งก็ยังงงกับ skill มันอยู่นะครับจริง skill ครบแล้วแต่แบบยังงงอยู่ไม่รู้จะรีวิวยังไงเดี๋ยว <laughs> ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ นะแล้วก็เป็นอาวุธจุติผมซื้ออาวุธจุติไปก่อนนะครับเป็นดาบไฟกับไอ อะไรอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยดาบไฟอันนี้นะครับนะ มันก็คล้ายเอามันก็ไม่คล้ายว่ะมันก็สวยดีนะ แล้วก็มีจักรอันใหม่นะครับแต่จักรอันใหม่ผมว่าคล้ายๆคล้าย อันนี้ดิ อันนี้จักรอันใหม่อันนี้ว่ามันคล้ายๆสวยว่ะ นั่นแหละครับเนาะกูใส่ยังเนี่ย <laughs> กูใส่ยังเหอะกูใส่ยังดูก่อนนะทุกคนสักครู่นะฮะ ใส่แล้วสวยดีสวยดีสวยกว่าอันเก่าอันเก่ามันผมว่ามัน พูดไม่ถูกอะนะครับเดี๋ยวก็คงซื้อแหละนะครับก็ซื้ออันอื่นด้วยนะครับ นะว่ากันไปนะครับว่ามีชุด wedding นะครับทีนี้เขาก็ add Guild War มาให้นะครับก็คือเริ่มจริงๆอ่ะวันที่6เดือน9นะครับก็คืออีกเดือนหนึ่งเนาะ แต่ว่าเขา add ไอตัวของรางวัลมาให้ นะครับเป็นรางวัลยังไม่ใช่รางวัลแบบชนะเลิศนะครับเป็นรางวัลแบบระหว่างลีกเนี่ยมันก็ชอบมาเอามาไว้มาแบบมาเผยตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ว่าหลายๆคนน่าจะรู้แกแล้วว่า มันได้เยอะเหมือนกันนะสำหรับคนที่เป็นที่หนึ่งเนาะนะครับก็ Guild War นี้จะสนุกมากขึ้นนะครับก็แข่งขันกันมากขึ้นเนาะ นะครับมันก็จะมีแจกของที่มันหน้าตาประหลาดนะครับอันนี้มันจะเป็นกิลเหรียญ Guild War season 2ซึ่งอันนี้ก็จะมี shop ของ season 2ออกมานะครับดังนั้นเหรียญของ season 1อ่ะใช้หมดไปเลยเพราะว่ามันใช้คนละ shop กันนะครับ เราจะมีแจกเศษนะครับแจกเศษเนี่ยมันจะมีเศษอันนี้ Y อะไรวะ Y Ion of Divinite อะไรเงี้ยนะครับก็คือ มันจะมีเกาะกันไฟอ่ะ DY Wolf อะครับนะผมจำ stat ไม่ได้แล้วแต่ burn damage reduction แน่นอน1,000,000% 1อันจะมียากนะครับกับเจนมั้ง นะอันเนี้ย เหมือนแบบอันเนี้ยเอาไว้ตีแบบยากได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนจะเป็น สูตรอะ หรือเปล่าวะ หรือเป็นอุปกรณ์ช่างมันเถอะแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นลีกแบบสูงๆนะครับตั้งแต่ลีกแบบเราขึ้นไปเป็นลีกแบบว่าเพชรขึ้นไปเนี่ยครับมันจะได้ตรงนี้แหละเอาไปตี นะครับไปตีเป็นเกาะนะครับซึ่งก็ทำให้เห็นไหมว่า Guild War มันสำคัญนะทุกคน เราจะต้อง นะครับตั้งใจเล่นกับมันนะครับเราจะได้พวกนี้ไป ตีเป็นของนะครับเนาะ การอยู่กิลที่ดีก็ดีนะครับเนาะใครรู้ว่าตัวเองว่าตั้งใจเล่นก็ลองไปหากิลแบบสูงๆเขาอะนะครับ สิ่งที่ต้องเจออีกนะครับนะมียกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมลองใส่ อีกอย่างที่น่ากลัวมากๆก็คือพลังที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ โดยแต่ว่าปลายเดือนหลายๆคนผมว่าก็อัพเต็มแล้วล่ะก็ของวออัพเต็มมาแล้วล่ะใช่ไหมสมมติผมแบบ แต่ก่อนผมใส่แบบนี้ใช่ไหม ผมใส่แบบนี้ใช่ไหมถ้าใส่กันนะเราจะใส่แบบนี้นะ ไม่ใช่อันนี้สร้อย ขัดเจนนะครับน่าจะใส่ประมาณนี้แหละ แต่ก่อนนะครับซึ่งพลังมันขึ้นมา1,100นะแต่ก่อนมันประมาณ 12,000นะครับตอนนี้มันขึ้นมา1,100เป็น 13,000นะครับ ก็เยอะมากนะครับแล้วก็ไอ้พวก stat ต่างๆเนี่ยมันขึ้นเยอะมากนะครับเลือดเลิศแม่งแบบว่า นะครับขึ้นหมดนะครับซึ่งแบบว่าถ้าใครแบบอัพของสเปะสปะอยู่นะครับก็พยายามอัพของไปแล้วนะครับเงินเหลือก็ค่อยว่ากันเนาะเงินเหลือก็ค่อยว่ากันต้องไปอัพอื่นๆนะครับก็อัพของฟาร์มนะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณสัก week ที่3มาอัพของ war เลยแหละนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันมี hot time ไง มันเหลือ hot time อีกอาทิตย์เดียวนะครับดังนั้นแบบ ถ้ามันหมด hot time มันจะทำให้เราฟาร์มยากขึ้นนะครับแรงบันดาลใจน้อยลงนะครับก็ไปทำซะแล้วก็ skill อะครับก็พยายามอัพให้เต็มเลยผมก็ยังอัพไม่เต็มนะ Burn the Sky ขาดอีกซึ่งพวกนี้เวลาอัพเต็มมันแบบทั้งพลังโจมตีเพิ่มขึ้นทั้ง skill ที่มันอัพเต็มเนี่ยมันแรงขึ้นเยอะมากนะครับสุดๆเลยนะก็ ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็มี event battle เข้ามาเนาะก็แน่นอนนะครับตามตัวที่มันมีชุดนะก็จะมีเมเทล่านะครับแล้วก็เลดี้เทล่าแล้วก็ไอนานะครับสองตัวนี้ผมก็น่าจะตีครบทุกวันอ่ะไอตัวมังกรกับเลดี้เทล่านะครับแล้วอันนี้ดีมากนะครับ แต่แล้วแต่คนนะแต่ผมแบบแต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้แจกเงินเยอะขนาดนี้นะนี่มันแจกเงินเยอะมาก140,000นะปกติมันแบบหลักหมื่นเองนะแต่ว่าผมเงินแบบ ก็หายไปเยอะนะหายไป30กว่าล้านนะครับแต่ว่ามันก็ อ่ะตีก็ได้แหละมันก็เดี๋ยวไปตีแหละอ่ะ80เพชรนะเนาะตีกันไปตีเรื่อยๆแล้วกันระหว่างพูดคุยทุกคนนะครับเอา ไอ้เคียวไปลงให้ดูเลยอยู่ไหนวะเคียวกู นี่เป็นเคียวอารมณ์แบบสายฟ้านะครับนะ เอาใส่กับปืนมาแล้วกัน เนี่ยลืมทำ Lightning Pendant ให้มันเต็มเลย อ่ะ ไปตีเล่นๆหน่อยระหว่างพูดคุยนะครับนั้นก็แพทนี้นะครับก็นะเราจะเจออาวุธแปลกๆเพิ่มอีกนะครับก็คือเคียวนั่นเองนะครับรับรองว่ามาเยอะแน่เลยนะครับ มาเยอะแน่เลยแล้วเคียวก็โหดถามว่าโหดไหมโหดอีก <laughs> นะครับโหดนะครับโหดมากเลย แล้วก็ เราก็จะเจอสหายที่หลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อนไม่มีเคียวสายฟ้าไม่มีเคียวไฟไม่มีเคียวพิษใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันจะเจอตั้งรับแปลกๆเป็นเช่นแบบ เคียวพิษอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าติด1จุดก็รู้เรื่องนะครับ คือถ้าติด1จุดมันจะได้ skill จิกหัวได้ดูนะ ดูดิอ่ะชิบหายแล้วกู อ่ะเนี่ยจิกหัวเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวช่างมันเถอะ พูดเพี้ยละทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละช่างมันเถอะ นะครับเป็น skill จิกหัวอะไรเงี้ยซึ่ง1จุดมันทำให้จิกติดเลยนะครับซึ่งแบบก็อันตรายนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแต่ก่อนถ้าเป็นสกายอ่ะถ้าเป็นสกายพิษเนี่ยก็ต้อง2จุดถึงจะน่ากลัวใช่ไหมแต่ว่าเคียวอ่ะมัน1จุดครับดังนั้นมันก็จะน่ากลัวมากขึ้นนะครับแบบแต่เขาคงไม่ใช้เคียวไฟกันหรอกมั้งก็คงไปใช้ดาบไฟกันนะจะใช้เคียวไฟทำไมถูกป่ะ ตัวเป็นชอบสายลมจริงอ่ะแต่ว่าถ้าใช้ก็ต้องเป็นเคียวพิษนะครับที่น่ากลัวนะครับนะแต่ว่าอาจจะ มากับงูอะไรเงี้ยเหมือนเดิมไม่ได้มาจากไอ้หน้ามันยังงงอยู่ผม skill เต็มแล้วผมงงอ่ะ ไม่ค่อยผมยังไม่ค่อย get กับมันว่ามันจะไปใช้ทำอะไรวะ นะครับแต่ตั้งแต่เคียวก็คงดีละมั้งเดี๋ยวรอ เคียวผมเคียวปิดผมขึ้นเยอะกว่านี้แล้วกันเดี๋ยวจะแบบว่ามารีวิวตัวนี้ให้เพราะว่าใน skill เนี้ย skill สาบเนี่ยมันจะทำให้ลอยทำไมวะ แต่ถ้าใช้กับสกายเขาจะอยู่นะครับมันจะไปแทงให้มันลอยอะไรเงี้ยแต่ skill อื่นอ่ะเข้าใจก็คือเพิ่มพิษลด สถานะอะไรก็ไม่รู้อะไรแล้วแต่นะครับนะท่านี้ก็ ทำให้ติดสถานะ3อันนะครับนะ ล้ม พิษแล้วก็ อ่อนแอนะครับซึ่งจริงอ่ะไอเนี่ย ถ้า Companion War work แน่นอนเพราะว่า combo มันได้ combo หลายตัวแต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้ Companion War ไง ก็เลยงงๆกับมันนิดนึงนะครับประมาณนั้นเนาะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมนะครับดังนั้นก็ ลองดูนะครับคาม่าล้มเนี่ย อัพเต็มได้อัพไปเลยนะได้ใช้แน่นอนนะครับอัพเต็มได้เต็มเลย6เนี่ย นะครับพลังโจมตี42ลด damage 15% เนี่ยอัพเต็มได้อัพเลยเพราะว่าเจอแน่นอนครับทุกคน หมายถึงว่าขั้นถ้าขั้น2ขั้น3อะไรเงี้ยมันก็กลิ้งหลบได้แล้วแต่ว่ามันอัพเต็มน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าสายบุกนะครับอาจจะทำไอ้นี่เผื่อไว้ใช้นะผมว่ามันน่าจะดีอยู่นะ ก็คือคามาเจนใช่ปะ เนาะ ธงเซนจูเรียนเนี่ยแต่ว่ามันต้องการเศษเจนเนี่ยมันก็ใช้เวลานานกว่าจะได้เพราะไข่ทองคำผมได้แค่2อันนี้แล้วไม่ก็ไม่ได้อีกเลยตีบาร์กอสเยอะมากเลยนะแล้วก็ไม่ได้อีกเลยนะครับก็เนี่ย แต่มันต้องแบบผมว่าน่าจะ N3 มันถึงจะโหดๆหน่อยเพราะมันลดทุก damage 35% ลบ 35% หมายถึงว่าเราโดน damage แรงขึ้น 35% ครับคือตัวจะบางขึ้น 35% ประมาณนั้นแหละ ซึ่งแบบถ้าเอาไปบุกก็แบบอาจจะหน้ามืดได้นะครับอาจจะไปตีมอนดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ นั่นแหละ ท่านผู้ชมนะครับนะนั่นก็แผ่นนี้วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับพูดคุย นะครับ เรื่อยเปื่อยเบื้องต้นนะครับดังนั้นก็อยากให้แบบว่าเห็นว่ารางวัล Guild War มาแล้วนะแล้วมันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่คนไม่ลงมันก็ไม่ได้ไงอะไรประมาณนี้ครับนั้นก็ สู้ๆแล้วกันนะครับนะส่วน อะไรอะ อะไรวะ พวกเนี่ยอีเวนต์แบซิก็ไปตีแล้วกันนะครับตีให้ครบๆนะ ประมาณนั้นนะครับอาทิตย์หน้าอาจจะมีกิจกรรมเข้ามาเพิ่มนะครับเพราะว่าบิงโกจบมาอะไรเอ่ย6วันนะแล้วก็คิดว่ามาอาทิตย์หน้าครับจะมีกิจกรรมมาเพิ่มเรื่อง ของ theme wedding นะครับก็จะเก็บเอาไปแลกนะครับเก็บเอาไปแลกเนื้อแลกอะไรได้ข่าวเหมือนจะมีการ เหมือนจะได้ดาบด้วยนะเหมือนได้ skin ดาบด้วยนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับเดือนหน้าไอ้ที่อาทิตย์หน้าน่าจะมี นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับมาพูดคุยกันสั้นๆนะจ๊ะทุกคนนะก็พยายามอัพของแดงนะครับ อัพให้แดงไปนะนี่ผมอัพไปได้เยอะเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นของใช้ครับของไม่ใช้ก็รอก่อนเยอะเหมือนกันว่ะ จะมีของที่นอกนั้นก็คือของที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยอ๋อมี ไอแหวนอิมแหวนอิมอะไรเงี้ยชุด guardian ที่แบบว่ายังไม่นั่นนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวสหายเทโอนะครับเพิ่งเอาไปใช้สนุกดีครับเดี๋ยวจะไปรีวิวตอนไปตีกับบอสเลเวนไนท์ขั้นนรกให้ดูนะครับ8 นาทีนานมาก <laughs> ตีทำไมไม่รู้อ่ะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับอัปเดต patch นะครับก็เตรียมตัว Guild War แล้วกันนะครับหาคิวแต่เนิ่นๆนะช่วงนี้นะฮะนะครับ สู้ๆกับทุกคนสวัสดีครับ